안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับที่มีการประกาศเดบิวต์ออกมาแล้วในตอนนี้เป็น New Girl Group เลย มีชื่อวงว่า MIMIIMIII นะครับทุกคนถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเขียนว่า MIMII แล้วก็ MIII นะครับซึ่งภาษาเกาหลีเนี่ยออกเสียงว่า mimiimiii นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยอ่านออกเสียงอะไรผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับวงนี้หรือว่าติดตามการเดบิวต์ของสาวๆในวงนี้มาเนี่ยก็มาบอกกันได้นะครับว่าชื่อวงจริงๆแล้วเนี่ยอ่านออกเสียงว่ายังไง แต่ว่าในตอนนี้นะครับสาวๆวง MIMIIMIII เนี่ยได้มีการปล่อยตัว Official Logo แล้วก็ Official SNS ออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันแล้วนะครับนอกจากจะมีการปล่อยตัว Official Logo แล้วก็ Official SNS แล้วนะครับสาวๆ MIMIIMIII เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวสมาชิก 2 คนแรกของวงออกมาด้วยนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันว่า 2 คนแรกเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนกันบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยวง MIMIIMIII นี่นะครับถือได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกเลยจากค่าย Yes I Am Entertainment นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยกับการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของวงนะครับและสมาชิก 2 คนจากวง MIMIIMIII เนี่ยก็เป็นคนที่เราเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับคนแรกนะครับก็คือ yoon jia หรือว่า GR จาก Girls Planet 999 นั่นเองนะครับหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจาก K Group จากรายการ Girls Planet 999 นะครับ GR เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่มีแฟนคลับมากมาย แล้วก็มีคนเนี่ยส่งกำลังใจให้อย่างมากมายเลยนะครับแถม GR นะครับก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกับยองอึนสมาชิกจาก Kep1er นะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้เข้าแข่งขันในรายการนี้มาด้วยกัน แล้วก็โชว์ต่างๆของทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนรายการเป็นอย่างมากมายเลย ความเท่นะครับในด้านการเต้นแล้วก็ความสามารถที่เรียกได้ว่าแทบจะ all rounder มากๆแล้วสำหรับ yoon jia นะครับและนอกจากจะมี yoon jia นะครับผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Girls Planet 999 เข้าร่วมในการเดบิวต์วง MIMIIMIII ครั้งนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งสาวผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Survival ชื่อดังอย่างรายการ My Teenage Girl นะครับนั่นก็คือ choi yunju ที่จะเข้าร่วมในการเดบิวต์วง MIMIIMIII นี้ด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามรายการ My Teenage Girl มานะครับก็น่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างเพราะว่า choi yunju เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันในรายการ My Teenage Girl ที่มีคนเชียร์มากมายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีความสามารถเนี่ยมากๆเลย และที่พิเศษมากๆเลยนะครับวง MIMIIMIII เนี่ยวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของทางค่าย Yes I Am Entertainment นะครับจะมีการเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าสิงหาคมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มีทั้งการคัมแบ็กจากวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหญ่ๆนะครับรวมไปถึงมีการเดบิวต์นะครับอย่างทาง MIMIIMIII เนี่ยก็ปักเดือนเดบิวต์ในเดือนสิงหาคมนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าวันที่เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันออกมานะครับว่าจะมาในวันที่เท่าไหร่ และสมาชิกทั้งหมดของวงนี้จะมีทั้งหมดกี่คนนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเปิดตัวมาแล้ว 2 คนนะครับก็คือ yoon jia แล้วก็ choi yunju พร้อมกับยังมีการเปิดตัวโลโก้แบบ Official ของวงออกมานะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบที่สวยน่ารักแล้วก็มินิมอลมากๆ มีความสีสันสดใสนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความน่ารัก แล้วก็ยังคงความเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหญิงวัยใสได้ดีมากๆเลยกับโลโก้ที่เป็นตัว MI MII แล้วก็ MIII นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้เปิดช่องทางการติดตามนะครับ หรือว่าช่องทาง SNS Official ของวงมาแล้วใน MIMIIMIII Official Account นะครับ มีมากมายหลายช่องทางให้เลือกติดตามกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Official YouTube Official Instagram Official Twitter Official TikTok แล้วก็ Official Facebook Fanpage นะครับ ยังไงใครที่สะดวกติดตามช่องไหน ก็สามารถเลือกติดตามช่องทางนั้นได้เลย หรือว่าใครเนี่ยที่มี Account ทุกแอปพลิเคชันทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter TikTok Facebook Instagram เราจะแปะลิงก์การติดตามไว้ให้นะครับ ใครที่อยากติดตามช่องทางไหนเนี่ยเลือกติดตามกันได้เลย และสำหรับวง MIMIIMIII นี้นะครับ ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเพิ่มเติมสมาชิกที่เดบิวต์เข้ามาเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยแค่ 2 สมาชิกที่เปิดตัวมาในตอนแรกนั้นก็ปังมากๆแล้ว มารอดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของทั้ง yoon jia แล้วก็ choi yunju กันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK kpop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้ว ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวการเดบิวต์ของสาวๆวง MIMIIMIII นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน และก็อย่าลืมติดตามช่องOMK kpop ของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ 안녕.